เดอ๋อยายเดโอเค
เอาเข้าเอาบ่เข้า
เอาอะไรเนาะข้าวเล่มีบ่
รอแป๊บนึงเด้ออธิษฐานน้องเบิดเดี๋ยวน้องข้าวดำอ่ะ
ข้าวดำจวดจวด มา น้ำจิ้มสุดเด็ดมาบ่แซ่บได <laughs> พอนะมี่ กรอบนอกนุ่มใน คนละถ้วย บ่เป็นทางคนละถ้วยสร้างสองถ้วย บ่เตียงกินหลาย แต่มันคุ้ม ปกติมันจะมีไข่มดแดง แต่ว่าอันนี้บ่มีพี่น้องเอ้ยเบิด เอา เมื่อแล้วเมื่อแล้วไปพี่น้องเอ้ยสิเอาเนี่ยกินเมื่อให้ทางเมน้อง สิงไซแล้วก็ประตูตัวนอนป้าแล้วจักเนาะ ไปพี่น้องเอ๋ยบ้านนี้เนาะ หลังจากที่เฮา มาแต่ซ่อมรถซ่อมร่างแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย ซ่อมรถแล้วก็คนก็ต้องซ่อมเนาะซ่อมท้องซ่อมใส่ซ่อมพุง หิวพี่น้องเอ๋ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สุขุสู่คนนะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยแต่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่ามื้อนี้เฮาก็มาอยู่ตลาด ต้นตาลพี่น้องเอ๋ยเนาะที่ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ๋ยก็ บ่เป็นอย่างอื่นอย่างไกลดอกเนาะอาหารหลักอาหารประจำเฮาก็คือแกงเห็ด แกงเห็ดยายจักยายไปสั่งพี่น้องเอ๋ย ลืมชื่อแล้วแหละ แต่ว่าแซ่บ แกงเห็ดเจ้านี่นะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้องเอ๋ยพอดีสิซื้อไปฝาก ทั้งแม่น้องสิงไส้ทั้งพ่อตู้น้ำเนพ่อเพิ่นก็จะได้กินข้าวแลง พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ แซ่บน้ำเฮาอยู่บ่ป้ามาบ่ได้เป็นหยังคือ เอา คงเครื่องเหลืองเหลื่อมแถวบ้านนี่ กว้างใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะมาตะกี้ยังน้อยๆนึงนะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบ่เตียงมาเด็กเล็กเด็กเล็กเลยนะ อันนี้ก็ยังบ่ได้มีห้านอันนี้ก็ยังบ่ได้มีนี่ห้านเตา <laughs> ห้านเตา อันนี้ก็ท่านได้มี พี่น้องเอ้ยเรื่องเออเฮ้อนี่ก็ท่านได้มี
ไม่กูไม่อยากได้
โอ้หลายอย่างอยู่เลยเนาะ ป้าโธ่ โอ้ยคือคักแท้เฮ้ย ป้าโธ่ สลักซื่อใส่อีก ไปแต่บ่ต้องเว้า เรื่องอื่นเรื่องไกลพี่น้องเอ้ยไปกินข้าวก่อนแล้ว เนาะ แล้วจึงมาเลาะเบิ่ง ซื้อของฝากก็จักสิซื้อหยัง เงินก็แปลงรถเบิดแหละ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หุ่งคักหุ่งเครื่องเหลืองเหลื่อม สว่างสวยเนาะตลาด บ้านเมืองเพิ่นคักเด้ พี่น้องเลย โอ้น้ำหอม ซื้อ3แถม1บ่ได้เว้าในเรื่องหลายเล่าพี่น้องเลย มีแต่เบ็ดมาใส่พี่รถ เบ็ดสละแงงสละแงงมาใส่ แกงเห็ด ตัว เบิดบ่แกงเห็ดยายน้อยยายนิด ยายนิดยายน้อย มีเพลงพร้อมเลย สบายดี
สวัสดีจ้า
นี่ยังแซ่บๆกินแน่
มีแต่ส้มตำกับจ้ากับข้าวมันไก่จ้า
บ่ มีแต่เนี่ยแสบท้องบ่บาปเนาะ
เดี๋ยวของนี้แหละ
มาเบิ่งแกงเห็ดก่อน ข้าวมันไก่ก็อยากแกงเห็ดก็อยาก เอาสักจานแน่ข้าวมันไก่
มันไก่ต้มไว้จ้า
ต้ม สวัสดีจ้ายายไว้ให้ผมอยู่บ่
แต่ว่าไข่มดแดงนะเมด
มีอยู่ เอาไปหาต้อยแม่สัน
เพราะมันเมดแล้วเนาะ
ไปหาสู้เอารถบ่มีเลย
เมดแล้ว
เฮ็ดจังไดบาทนี่
ได้เฮ็ดเพาะน่ะเหลือหรือว่าเอาแกงเฮ็ดผักหวาน
เห็ดร่วมแกงเห็ดร่วมผักหวานก็ได้
เออใส่ถ้วย
2 ถ้วย
ถ้าคุณนานมาได้เอิงมาเบิดมาเนี่ยว่าละมาจะสิ้นเดือนมาแล้วคือบ่มาเนาะว่ะ
ฮะ กินฮอดอยู่บ่
เออคือฮอดอยู่
โอ้ย
ตามหาตัวอยู่ได้แหละ เออเพิ่นมาตะเวียงนั่น เพิ่นมาตะเวียงจันทน์นะเพิ่นว่า
บ่
เออเดี๋ยวกินแกงร้านเจ้านี่ล่ะเราว่า
มาตะเวียงจันทน์พุ่น
เออ
เอาโอ้ยมาไกลแท้
เอามากไก่ได้ มาถามหาเจ้าอยู่แล้วเจ้าบ่ได้มาโอ้ได้มาเออแล้วอ่ะ
เพิ่นก็ตามมากินน้ำเพิ่นกันเนาะเพิ่นก็ว่าได้เพิ่นก็แซ่บคือผมอยู่บ่
เดี๋ยวเราแจ็คเล่าเลยเนาะเราไปกินนั่งใจเราคือบ่มาคอมเมนต์เลยป้ากันถ่ายอยู่คือมาคือมีสีนี้เนาะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย มีถ้วยโฟมให้เฮาอยู่บ่นี่ บ่ใช่ สมมุติเฮาสิซื้อมาฝากคนอยู่ห้องเพิ่นมีโฟมให้เฮาอยู่บ่
ได้
ถ้วยโฟมมีบ่
เมื่อใด
ฮะ
เดินไปตอนไหนเอาตอนไหน
สิเอาเมื่อตอนนี้เลยนะกินแล้วก็สิเมื่อสินะ
แกงน่ะสมมติเอาเมื่อกินบ้านแม่นบอก แยกผักก็ได้ ป้าแต่ทำน้ำให้น้ำมันเยอะไปแล้วตั้งหม้อแล้วใส่ผักแล้วเหมือน
บ่แม่นมันบ่มีหยังไงอยู่ห้องนี่แม่เช่าห้องพักนี่แม่ มีนี่จะถ้วยใส่ก็พอแล้วมีบ่ถ้วยโฟม
ถ้วยนะมี่
โอเคโอเค พอเท่านั้นแหละพ่อ
นี่นะกินอยู่นี่หรือว่ามากินอยู่นี่
อันนี้นะกินอยู่นี่เดี๋ยวสิสั่งมากินไม่สิสั่งมาฝากเขานะ สิสั่ง
หาถ้วยให้
ครับ จะมาฝากแม่น้องสิงไส้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางประตูแน่ อ่ะจักหน่อย แล้วถ้วยหนึง วางจองโต๊ะไว้ก่อน จองโต๊ะไว้ก่อนยังคนยึดโต๊ะ
แม่นจองไว้เลย ถ้ามันเงียบอยู่
หลายคนจะว่าเพิ่นตามเฮามา
หลาย
โอ
แฟนคลับตัว้หลายอยู่ไทยนี่ก็ได้หลายแม่
ได้ บ่ ได้ย้อนอยู่ได้ซะเนาะ
ได้ย้อนขอบคุณหลายๆเลยโอ้ยว่าใส่ตัวนี่ละ เมื่อกี้นี่เมื่ออันนี้
โฆษณาให้เราก็มีคนมากินหลายอยู่แล้ววะ
หลาย
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องมาแต่ฟังพุ่นน่ะเพิ่นว่าเฮ็ดบุญกฐินนะ
เขาลืมเลยยายชื่อหยัง
เอาบอกกันแล้วเด้เนาะ
เมาก็บอกไม่เนี่ย เฮาว่าสิบอกว่าไปกินแกงเฮ็ดยายเลยยาย
ยายแด่บอกมาโลดว่าแกงเห็ดสามอย่างต้านมะเร็งนะมีที่เดียวอยู่
บ่ชื่อยายนะชื่อหยังชื่อลินก็ได้
ยายแด่
ยายแดงอ๋อ
แด่แด่สระแอดอเด็กแด่
เด
ไม่ใช่แดง
ยายเด
เออแด่
เดอ๋อยายเดโอเค
อันเข้าเอาบอกเอา
เอาอะไรเนาะข้าวเล่มีบ่
รอแป๊บนึงเด้ออาจารย์น้องหมดเดี๋ยวน้องไปเอาอยู่
โอเคครับครับ เขามาให้ผมเนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยว ข้าวดำอ่ะ
ข้าวดำจุดจวด มา เดี๋ยวเอาบ่วงกันพี่น้องแป๊บนึง เอาบ่วงเอาซ้อนก่อนไป ได้แล้วบ่ ข้าวมันไก่ ท่านได้เฮ็ดบ่ นี่ยำพี่น้องเนาะ โอ้ยบ่เอาดอก มีแต่ดิบ เจ็บขี้กระตึก
ปฏิตามใจอยู่เด้อ
บ่ พี่น้องติดตามทางใด YouTube บ่ ไปเบิ่งเจ้าของเด้อบัด
จะฟ้องบอกเลยว่าอยู่บ้าน
บ่อยู่บ้านไหนเจ้า
บ้านคุณที่
เมืองช้าง สองคอนปากซองนะฮะน้ำบ่ได้เนาะโอ้ พี่น้องบ่ใกล้บ่ไกล อยู่แขวงเดียวกัน
สักครู่หนึ่งก่อนที่เราจะมาต่อเป็นช่วงสุดท้าย
บ้านไหน
คืนนี้
เซโน ปิ้งไก่แซ่บ
ด้วยนะคะสำหรับเพลงไหนที่เล่นได้บ้างเพราะบ้างไม่เพราะบ้าง
แซ่บ
เพราะเพลงจริงนะคะ
ไก่เซโนก็แซ่บ
แซ่บบ่เคยกินอยู่บ่
เคยกินอยู่
แซ่บมาแล้วเนาะ
บ้านได้จะไปกินบ้าน
เพิ่งบ่ได้ชิเมื่อ
ยังบ่
ได้เงินหลายพุ่นแล้วว่าติ ได้เดือนเท่าไหร่
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อ๋อโอเคแล้วท่านนะ
ซึ่งนะคะในครั้งนี้นะก็ได้มาขอความสนับสนุนจากทุกท่านนะครับที่มาใช้
เป็นแต่แซ่บอยู่เลยเนาะ
แห่งนี้นะครับเพื่อระดมทุน
เดี๋ยวหอยแครงกุ้งค่ะ
ลุร่วงนะครับบรรลุ
นี่กับบ้านเฮาคือกันบ่
แม่นจ้ะบ้านเฮาคนละแค่นี้
สั่นบ่ซะ เฮาบ่จักเลย มีแต่คนลาวเฮาหลายนี่กันเนาะ โอ้
ในปีนี้นะคะ
และคนทางสวรรค์
ไปที่โรงเรียนบ้าน
จักเดือนจักปีที่เมื่อเยี่ยมบ้านเทื่อนึง
ยังบ่จัก อีก4-5 ปีพุ่น
โอ้ ว้าใกล้ๆกับบ่เมื่อเยี่ยมแน่ ลงทางเข้าบ้านได้หั่น
โอ้ยบ่ลงดอกจ้า
พี่น้อง
นะครับก็นะคะเรียกได้ว่าค่ายนี้เนี่ยเป็นค่ายที่แนะแนวการ
นอกจากนั้นบ่ ข้าวมันไก่ก็อาจารย์นะบ่ บ่ ธรรมดาบ่
มีชุดข้อมูลนะคะที่จะเป็นความรู้นะคะเป็นชุดข้อมูลที่เพียงพอสำหรับการนำไปศึกษาต่อใน
ให้เบิ่งหน้าให้ถ้วยเด้อ
สารวัตรเหรอ
ว่ายับไปอีก ยับลงไปอีก
ยับลงไปผูก ทางนครเพชร
บ่ ยับมาทางนี้ สวนกาแฟหลายๆนั่นแหละ
ปากซอง บ้านได้ปากซอง
บอกแล้ว คงตุน จักบ่ ห่วย
เคยไป
โอ้
ไปเก็บกาแฟเลย
อ๋อ
ใกล้ได้เลยจ้ะ
ไปเก็บกาแฟ
แม่
อ๋อ โอเคโอเค
ในวันลอยกระทงที่ผ่านมา
ไปเก็บช่วยเล่าเด้อเหมือนเมื่อบ้าน
รักเราที่บึงพลาย
สวนกาแฟหลาย
เก็บกาแฟหลายหนาวน่ะ มีผักหลาย
เอามี <laughs> โอ้ยข่อยเล่นหนีมาวังใดนี่ จักเท่าไหรฮะ
จักบาท
50 บาทโอเค
ขอบใจด้วยจ้า
โอ้ย มาอันนี้บ่ อันนี้
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณมากเลยสำหรับการสนับสนุนจาก
น้ำจิ้มสุดเด็ด
พวกเราสัญญานะคะว่า
บ่ แซ่บได
เงินนะคะสนับสนุนทุกบาท
บ่นะมิ
ตลอดจนถึงอุปกรณ์
ลองบ่
ของที่ทุกท่านได้สนับสนุนพวกเรามาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อน้องโรงเรียนบ้านเชียงวิทยาอย่างมากที่สุดเลยนะคะ
พี่น้อง
สัญญาจากพวกเรา ให้
มาบาทที่นี่ แกงเห็ดยาเล แกงเห็ดยาเล กับข้าวมันไก่ ไปเอาบ่วงก่อนบัดนี้เนาะ ไปเอาบ่วงมากินจวดๆสักบาทพี่น้องเลยแซ่บๆเนาะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะจากคณะ
มาพี่น้องเอ้ยลงมือบาทนี่ เป็นเด้อนี่ข้าวมันไก่ จวด
นะคะสำหรับนักร้องหญิงของเราจบไปอีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วนะคะ
กรอบนอกนุ่มใน
ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนดีๆจากพวกเราจากพวกท่านทุกคนด้วยนะคะสำหรับผลงานบางเพลงใดนะคะที่ขอขึ้นมาเนี่ยบางเพลงนะคะขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากครั้งแรกแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาครั้งหน้าอาจจะฝึกฝนมานะคะขอบคุณทุกท่านสำหรับการสนับสนุนด้วยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาครั้งหน้านะคะเราจะร้องได้ทุกแนวเพลงแน่นอนนะคะสำหรับครั้งหน้า
ครับ น้องเมฆบเอาพี่น้อง ครับ คือกันเนี่ย
สำหรับช่วงนี้นะคะก็นะคะมาสนับสนุนสมทบทุนนะคะกับค่ายปลาชูสู่สังคมโลกใต้นะคะ
แต่ว่าเขาสั่งคนละถ้วย บ่เป็นสั่งคนละถ้วยสั่งสองถ้วย บ่เตียงกินหลาย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการสนับสนุนจากทุกคนเลยนะคะสำหรับค่ำคืน
แต่มันคุ้ม ดนๆมาเถื่อ
นะคะจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
แทบดีแล้วพี่น้องไง แกงเห็ดมีเห็ดหลายอย่าง
นะคะค่ายปลาชูสู่สังคมนั่นเองทุกท่านครับนะคะ
รวมกันเนาะ
ถ้ายังไม่รีบกลับไปไหนนะคะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้วนะคะก็
ปกติมันจะมีไข่มดแดงแต่ว่าอันนี้บ่มีพี่น้องไงเบิด
ยังสามารถมานั่งฟังเพลงเพราะๆไหมคะหรือยังไงนะคะก็กับพวกเราได้นะคะตั้งใจจะมอบให้ทุกคนอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ
สมัครคักแค่น มาพี่น้องมา กินข้าวน้ำกัน ลุยน้องเมฆด้วย จวดจวดจวดพี่น้องเลยมา จะสั่งใส่ถุงมาให้ ประตูก็มีตู้เว้ยประตูก็มีน้องขิงไส้พ่อ แซ่บแซ่บแซ่บ จักสิเบิดบ่เบิดได้มื้อนี้ เด้อน้องเมฆเด้อบีมแบ่งเอารถ ข้าวไรเบอรี่ หรือว่าข้าวเล่ข้าวลำ <laughs> ตามแล้วแต่สิเอิ้น มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆตลาดต้นตาล แกงเห็ด ยายเล่เนาะ จวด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 พี่น้องเลย จวดจวดจ้าเรียบร้อยจ้า คิดตังเลยจ้า
230ค่ะ ปกติ204ลดให้10 บาทเป็น230
ลดตั้ง10 บาท
ลดตั้ง10 บาท
โอ้ยมันใจดีใจกว้าง ลดลายนี่เอาสเต็มน้ำบ่ <laughs> สเต็มบ่บ่240จ้ะ โอนก็ได้ ก็เพื่อความสบายใจ เพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจ
กินบ่เบิด
มันก็ตัวแถมนี่แหละนะ
เมื่อเราบอกเมื่อ
เมื่อแล้วบืนจึงเมื่อ กลับก่อน มาไวไปไว
ไปไว
มาเร็วเค็มเร็ว แซ่บคือเก่า แต่มื้อนี้อยากเข้มหน่อยนึง
ไม่มีมาเค็มไหมไม่
เข้มถ้วยหนึ่งพอดี สงสัย เจ้าว่าเพิ่นนะ
สงสัย
เอาส่วนเจ้า240นะ
ตัวละ30
โอ้ยที่ รถไม่เหียง
แม่เข้มก็มาเข้มไม่ได้ป้าเราใส่น้ำได้
อ๋อ เข้มได้บ่
ได้
ว่าปานประกันภัยเนาะ โอ้ย
มาเร็วเข้มเร็วกัน
คือคักแท้ เข้มปานประกันภัยเอารถ มีบ่วงอยู่บ่ มีช้อน โอ้ย ก็จะว่าบ่วง <laughs> เข้าใจอยู่บ่ได้ <laughs> โอเคไปวันนี้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแซ่บแซ่บแซ่บหลาย ถึงมือบ่ได้กินหมอฮ้อนน้ำเหล้ากันจักบาท ไปเมื่อบ้านเฮา เอา เมื่อแล้วเมื่อแล้วไปคาลงดอก เมื่อฟรี ไป กลับก่อนพี่น้องเอ้ย บ้านนี้ ไม่ไหวแล้ว อันจักบาทครับนี่
แบบนี้35จ้า3 กล่อง 100อันนี้20 บาทอันนี้10 บาท
เป็นจะแซ่บเนาะ อันนี้3กล่อง3กล่องร้อยป่ะ
จ้า เก่งจ้า
โอ้ บ่ผมมักแต่อันนี้มันแซ่บ
จ้า
ครับผมครับผม ไปพี่น้องเอ้ยวันนี้เขาก็ ตัดภาพมากับสิเมื่อ พุ่นแหละเมื่อห้องพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสิเอาเนี่ยกินเมื่อให้ทางเมน้อง สิงไซแล้วก็ประตูตัวนอนป้าได้ประจักเนาะ ไปเจอกันอยู่ห้อง ไปพี่น้องเลย มาเตียงกันสิขอตัวขับรถก่อนบัดนี้เอากับข้าวกับน้ำ เมื่อให้ทั้งเมน้องสิงไซและกับพ่อตู้เพิ่นนะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเลย กินแล้วก็นอนพักผ่อนแล้วมื้ออื่นเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ เอาจังใดก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตาม และก็ให้กำลังใจบ่าวเตียงและทีมงาน เบิดสุขุทุกคนทั้งน้องสิงไซและก็พ่อแม่ครอบครัวของเพิ่น มารอบนี้ก็ ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ยได้กลับคือเก่าไปบำรุง ก่อนแล้วจังเดือนหน้าที่เช้าหามาใหม่ว่าซั่นบ่เตียงก็ได้เอารถไปซ่อมไปยังไปเปลี่ยนหลายอย่างอยู่มื้อนี้ก็ได้เนาะ ก็เบิดไปหลายเติบพี่น้องเอ้ยเนาะได้แต่เม ยังดีแต่เมเกชรเพิ่นช่วยพี่น้องเอ้ยซั่นน่ะพอเฮงเนาะ ไปบ่เตียงขอตัวขับรถเดินทางก่อนเดี๋ยวมันดึกมันดื่นไปพักไปผ่อนปืนเดินทาง กลับบ้านกลับช่องเด้อพี่น้องเด้อไปไวมาไวสายพาแลบรอบนี้เนาะเอาสบายดี FC พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะบืนกลับเมืองลาวแล้วพี่น้องเนาะ บ๊ายบายไปขับรถก่อนบ้านนี้